จากการทยอยปรับราคาแก๊ส LPG ภาคครัวเรือนตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานั้นประชาชนส่วนใหญ่ทราบแล้วว่ารัฐได้มีมาตรการเข้ามาช่วยเหลือซึ่งผู้มีสิทธิ์หลายคนก็ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์กันไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจว่าต้องลงทะเบียนใช้สิทธิ์อย่างไร
มีวิธีกด เอส เอ็ม เอส สั่งซื้อแก๊สแบบง่ายๆบ้างไหมคะ
ส่ง เอส เอ็ม เอส นั้นไม่ยากเลยนะครับซึ่งก็มีด้วยกันสองขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งกดลงทะเบียนกับร้านค้าแก๊สก่อนที่จะซื้อเพียงกดดอกจันเจ็ดห้าห้าดอกจันตามด้วยเลขรหัสของตัวท่านและตามด้วยเครื่องหมายดอกจันกดทะเบียนร้านค้าแล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากนั้นก็กดโทรออกซึ่งระบบก็จะส่งข้อความให้ท่านและให้กับร้านค้าที่ท่านจะสั่งซื้อโดยขั้นตอนแรกนี้สามารถกดลงทะเบียนไว้กับร้านค้าที่จะซื้อได้ก่อนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและเมื่อต้องการจะสั่งซื้อแก๊สถังต่อไปก็ให้เข้าสู่ขั้นตอนที่สองได้เลยครับโดยขั้นตอนที่สองนี้เป็นขั้นตอนของการสั่งซื้อแก๊สซึ่งก็ไม่ยากเลยถ้าคุณเป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยก็ให้กดดอกจันเจ็ดห้าห้าดอกจันตามด้วยเลขรหัสยี่ห้อถังแก๊สตามด้วยเครื่องหมายดอกจันกดรหัสขนาดถังแล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากนั้นก็กดโทรออกส่วนกลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารก็ให้กดเหมือนกันแต่ให้กดดอกจันจำนวนของถังเพิ่มแล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากนั้นก็กดโทรออกระบบก็จะส่งข้อความกลับมาที่ท่านและร้านค้าที่ท่านสั่งซื้อเช่นกันครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เก้า สาม สาม สี่ สี่ หรือศูนย์บริการร่วมกระทรวงพลังงาน ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ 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 เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท LPG โฟร์ ยู ดอท เน็ต